ตีแรงๆเออแตกไหม แตกเปล่าเอาอีกเอาอีก เอาอีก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 เออ ตีเอาตีเองดิตีถือเอาถือเอาเนี่ยเอาถือเอาถือเอา ถือเอาถือเอาถือเอาฟ้าตีไม่ไหวแล้ว ตีเอา เอาถือเอา จะไปทำอะไร เอาทำอะไร เอาทำอะไร เอาเอาจะให้ทุบหินเหรอ เอาทุบหินเอาเอาหินหินอยู่ไหนอ่ะ อ่ะทุบ นี่ นี่เอาเอาใส่รถดำ ใส่รถดำไปเออ เออเอาอีกไหมเก็บให้หมดเลย เอาอีกไหม อ้าวเอาใส่อ้าวใส่ ใส่ให้เต็ม อ่าใส่ให้มันเต็มนะ เออใส่ให้มันเต็มใส่ให้มันเต็ม ใส่ให้มันเต็มเด้อ หมดยัง หมดแล้วนะ เอาอีกไหม เอาอีกเหรอ เอออ้าวเอาใส่พอก้อนเล็กแล้ว เออ